ปฏิบัติการในการล่าเสี่ยแป้งวันนี้ยังคงปิดเขาอยู่แม้ว่าจะมีกระแสข่าวว่าเสี่ยแป้งอาจจะหนีลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมฮะ เรื่องของเสี่ยแป้งอย่างที่เห็นเมื่อกี้นี้เป็นการเปิดชีวิตของทางเจ้าหน้าที่ทีมไล่ล่าเดี๋ยวขอให้ดูต่ออีกสักนิดหนึ่งเนี่ยนะฮะเพราะว่าหลังจากที่เมื่อกี้เนี่ยเขาขึ้นไปหลับนอนกันอยู่ข้างบนคุณผู้ชมเห็นตอนเขากินข้าวแล้วใช่ไหมเปิดภาพตอนที่เขาจะหลับจะนอนตอนกลางคืนเขาต้องอยู่กันยังไงอย่างที่บอกก็คือกลางคืนเนี่ยต้องปิดไฟให้มืดหมดดูภาพถัดมาเลยครับคุณผู้ชมฮะเป็นของทีมหน่วยสวาทของทางภาค
ค่ะ
8เขานี่ฮะอันนี้คือเตรียมที่จะหลับนอนถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
จะเห็นว่าภาพถัดมาเนี่ยนอกจากการกินอยู่คุณผู้ชมสังเกตไหมว่าก่อนจะนอนปืนทุกกระบอกจะต้องอยู่ข้างกาย ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็ตอนกลางคืนนั้นจะจัดเวรกันนะคะแบ่งกันไปเดินลาดตระเวน
เขาเหมือนแซวกันเองว่าตอนนี้เหมือนกับผู้ประสบภัยกันแล้วพวกเราตำรวจทีมล่าแป้งลองฟังคลิปที่7หน่อยฮะ
ตอนมาเป็นตำรวจตอนกลับเป็นผู้ประสบภัย
เขียนมาแล้วครับ สภาพ ฝนตก
วางบนหัวนี่
นี่
ตอนมาเป็นตำรวจ
มันจะมีบรรยากาศตอนกลางคืนด้วยเดี๋ยวดูตอนกลางคืนถัดมาเลยฮะ อย่างที่บอกกินข้าวเสร็จเตรียมจะนอนใช่ไหม
ค่ะ
นี่คือตอนกลางคืนนะฮะ มีอย่างเดียวคือไฟฉาย
อืม
เหมือนกับเป็นไฟส่องสัตว์
คนละเรื่องกันเลย ดูนู่นน่ะจงน้ำจง
นี่ครับคุณผู้ชมฮะเพราะฉะนั้นนี่คืออีกจุดหนึ่งภาพที่เราจะไม่ได้เห็นเลยว่าเวลาพวกเขาอยู่ในป่าเขาต้องเสียสละขนาดไหนอย่างที่บอกมาจากทุกพื้นที่นะฮะตำรวจต้องระดมกำลังกันผมกลับมาดูอีกจุดหนึ่งวันนี้เดี๋ยวจะเห็นภาพที่ต้องลุยป่าฝ่าดงในส่วนของจังหวัดตรังถัดมาเลยเพราะวันนี้ฝนตกอย่างที่บอกเดากับสภาพอากาศยากมากไม่ว่าจะเป็นโซนพัทลุงก็ดีโซนตรังก็ดีโซนสตูลก็ดี 3จังหวัดนี้มันจะเกี่ยวเนื่องกับจุดที่แป้งเนี่ยมันหนีอยู่ลองดูที่จังหวัดตรังหน่อยครับคุณผู้ชมฮะที่จังหวัดตรังเองเนี่ยวันนี้ปรากฏว่าทางด้านของชุดสืบเขามีการแบ่งกำลังกัน20นายเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ดูภาพเลยครับ
ค่ะ
แล้วเขากระจายกำลังกันเนี่ยเห็นบอกว่ามีการขับรถขึ้นเขา
ใช่
แล้วก็เบื้องต้นนี่ฮะต้องมาอย่างนี้นะฮะ นี่เป็นชุดปฏิบัติการของทางด้านสืบภูธรจังหวัดภายใต้การนำของพันตำรวจเอกรัฐกรภักดีวานิช อย่างที่บอกวันนี้จุดที่เข้าไปคือน้ำตกโตนตกนะครับคุณผู้ชมฮะซึ่งในฝั่งของน้ำตกโตนตกเองเนี่ยจะอยู่ในโซนจังหวัดตรัง และในจุดนี้เขาจะแบ่งกำลังกันเนี่ยนะฮะ20 นายแบ่งออกเป็น2ชุด ไปไล่ล่าลาดตระเวนเนี่ยนะฮะตามโซนต่างๆที่คาดว่าเสี่ยแป้งน่าจะหลบหนีแล้ววันนี้คุณผู้ชมดูสภาพฮะเห็นบอกว่าวันนี้เองเนี่ยฝนตกอย่างหนักเนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่ก็ต้องขับมอเตอร์ไซค์
ค่ะ
ไม่แน่ใจมันจะมีภาพตอนลุยน้ำด้วยใช่ไหมเดี๋ยวทีมงานเปิดภาพสำคัญขึ้นมาหน่อยสิ
อืม
เห็นบอกว่าบางช่วงบางตอนเนี่ยนอกจากใส่เสื้อกันฝนแล้วเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
บางช่วงเนี่ยเจ้าหน้าที่ต้องแบกน้ำแบกข้าวสารลุยผ่านลำธาร
อืม
ดูนะฮะ เปิดภาพบรรยากาศถัดมาเลยฮะนี่ อย่างนี้ฮะ
ค่ะ
จอดมอเตอร์ไซค์แล้วเดินเท้าเข้าไปอีกเนี่ยนะฮะ จะเห็นว่าไม่ใช่เรื่องง่าย มันจะมีบางมุมอีกมอเตอร์ไซค์ดันไปติดที่โคลนติดลมอีก
ค่ะ
นี่คือลำเลียงเสบียงนะฮะ
อืม
ลุยกันอย่างนี้เลยชุดสืบของตรัง
ระวังลื่นนะ
นี่ น้ำตกโตนตกคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมที่เราชี้ลูกศรดูผังประกอบไปด้วยนะฮะน้ำตกโตนตกอยู่ในจังหวัดตรัง
ค่ะ
ในตราดาวปลาในตราดาวปลา
นี่
อืม
มาอย่างนี้ฮะ
ไปเลยไปเลย
แล้วมันแปลกไหมว่าระดมกันตั้งเยอะหาไอ้แป้งไม่เจอ
บินไปเลยไม่ต้องยก
คุณผู้ชม เราให้ดูปฏิบัติการและล่าสุดผมต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้เห็นภาพรอยเท้าที่เกิดขึ้นใช่ไหมครับคือวันนี้มันมี2จังหวัดใหญ่ๆคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ อืม
ที่เมื่อกี้เราขึ้นผังให้คุณผู้ชมดูก็คือในฝั่งของทางด้านจุดที่เจอรอยเท้าเนี่ยคือเขาเจอที่ในส่วนของบ้านราวปลาที่สตูล
ใช่
เมื่อวานนี้ที่เราเล่าให้ฟังจำได้ใช่ไหมสตูลคือจุดหนึ่งที่เจอรอยเท้าอีกจุดหนึ่งเนี่ยคุณผู้ชมฮะเขาก็ไปเจอที่พัทลุงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมี2จุดด้วยกันผมขออนุญาตเดี๋ยวขึ้นผังให้ดูสักนิดหนึ่งเราจะดูจุดที่เจอรอยเท้าพัทลุงบ้าง
ค่ะ ค่ะ
ว่ารอยเท้าที่พัทลุงเนี่ยเขาสงสัยว่าเป็นรอยเท้าเสี่ยแป้งเหมือนกัน เปิดภาพรอยเท้าขึ้นมาครับ โดยทางเจ้าหน้าที่เองเนี่ยคุณผู้ชมฮะเขาไปลาดตระเวน แล้วปรากฏว่าเขาไปเจอลักษณะเหมือนกับพื้นดินที่มันเปียก
ค่ะ
แล้วอยู่ๆเนี่ยมันก็จะมีลักษณะเนี่ยนะฮะอันนี้คือจุดใหม่ที่เรากำลังจะพูดถึงจุดใหม่ตรงจุดนี้มันจะมาโผล่อยู่ตรงพัทลุง โดยตรงลักษณะของพัทลุงเองเนี่ยคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวจะขึ้นผังพิกัดให้ดู คุณผู้ชมสังเกตนะฮะผังพิกัดฝั่งพัทลุงเนี่ยนะฮะ มันจะมีที่เราเขียนสีฟ้าๆเอาไว้มองมาทางฝั่งพัทลุงเขียนบอกว่ารอยเท้าตัวนี้มันจะถูกระบุว่าเป็นรอยเท้าที่ห่างจากจุดที่มีการประทะกับเสี่ยแป้งตอนที่ตำรวจไปโอบล้อมเขา ส่วนทางด้านบ้านราวปลาที่สตูลอันนั้นคือเรื่องเมื่อวานถูกไหมจิตดี
ค่ะ
แยกกันเพราะฉะนั้นเรากำลังจะขึ้นเรื่องใหม่
แยก อืม
ก็คือที่พัทลุง
ใช่
พอวันนี้เราขึ้นเรื่องใหม่ลักษณะรอยเท้าที่พัทลุงเนี่ยคุณผู้ชมฮะ มันจะมีภาพอื่นๆเดี๋ยวทีมงานเปิดประกอบขึ้นมาเลยนะฮะลักษณะรอยเท้า ในส่วนของรอยเท้าที่เจอเนี่ยคือเข้าใจว่าตอนที่ไปเจอเนี่ยมันเป็นช่วง ตอนนั้นเนี่ยฝนยังไม่ได้ชะล้าง
อืม
เขาก็เลยมีการบันทึกภาพเอาไว้
ค่ะ
แล้วก็มีการแจ้งกำลังเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะจากทางด้านของส่วนล่างให้ขึ้นไปสำรวจตรวจสอบวันนี้ทีมข่าวของเราเองเนี่ยจักรเพชรทีมข่าวออนไลน์ก็เลยจะต้องเลาะเขาขึ้นไปหาจุดรอยเท้าที่เจ้าหน้าที่เขาเก็บภาพเอาไว้จากที่พัทลุง โดยวันนี้ทางด้านทีมข่าวของเราเองเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะได้เดินทาง ไต่ระดับขึ้นไปตั้งแต่ภาคพื้นดินเพื่อจะขึ้นไปเขา
ค่ะ
เดี๋ยวลองดูภาพขึ้นมาหน่อยเนี่ยนะฮะ โดยตอนที่มีการขึ้นไปวันนี้อย่างที่เห็นภาพแล้วว่าฝนมันก็ตกน้ำป่าก็หลากเห็นใช่ไหมฮะ
ขอนำคุณผู้ชมมาที่
ค่ะ
นี่คือภาพตอนที่ผู้สื่อข่าวของเรา
น้ำตกท่าช้าง
กำลังขึ้นไปตรงบริเวณด้านบนจุดที่อ้างบอกว่าเจอรอยเท้าเอาล่ะขวามือทีมงานเปลี่ยนเป็นภาพรอยเท้าเลยครับ เอาภาพรอยเท้าขึ้นมาเพราะว่าอันนี้คุณผู้ชมรู้แล้ว ภาพรอยเท้าที่คุณผู้ชมเห็นก็คือฝั่งพัทลุง แล้วดูลักษณะการที่จะขึ้นไปตรงบริเวณจุดรอยเท้าเพราะเขาต้องตามไปดูว่าในจุดนี้มันมีโอกาสที่เสี่ยแป้งเนี่ยจะไปหลบซ่อนตัวที่ไหนหรือไม่ระหว่างที่เรากำลังเดินขึ้นไปอันนี้ยังไม่เท่าไหร่มันจะมีจุดที่เห็นบอกว่าที่ลำบากที่สุดเพราะก่อนที่จะไปเจอรอยเท้ามันจะมีพวก น้ำป่า
ค่ะ
ซึ่งวันนี้เองเนี่ย เห็นบอกว่าฝนตกหนัก
ใช่
นี่ยังไม่นับรวมเรื่องของเกี่ยวกับทากเนี่ยนะนี่จะเห็นว่าอันนี้คือตอนที่คุณจักรพงศ์ขึ้นไป
เป็นด้านบนของน้ำตกท่าช้างนะครับ
นี่ฮะ
เรียกว่าวันนี้น้ำป่าค่อนข้างที่จะไหลเชี่ยวไหลแรงครับไหลมาจากบริเวณด้านบนของเทือกเขาบรรทัด ก็จะเห็นว่าจุดนี้เองนะครับ ก็จะต้องลุยผ่านเส้นทางผ่านน้ำตก เพื่อขึ้นไปยังด้านบน เพื่อไปดูรอยเท้าของแป้งนาโน
นี่ฮะหลังจากนั้นคุณผู้ชมลองดูนี่กว่าจะเห็นเนี่ยนะฮะหรือกว่าจะขึ้นไปด้านบนเนี่ยเพื่อวันนี้เขาจะต้องตามขึ้นไปค้นกันเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
มันไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะเดิมทีเนี่ยด้านบนเขาเจอเขาก็เลยต้องแจ้งประสานทีมข้างล่างให้ตามขึ้นไปถัดมาเลยเนี่ยคุณผู้ชมฮะพอเจอน้ำตก แล้วก็น้ำป่าที่มันหลากแบบนี้บางจุดเนี่ยเขาจะต้องข้ามฟากไป โดยจะพบว่าการเดินทางเนี่ย เห็นบอกว่าต้องข้ามเขาเรียกอะไรนะขอนไม้ท่อนไม้
ขอนไม้ใหญ่ มันขวางทางอยู่นะคะ นี่ค่ะ
เหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยเอาละ ขอตัดสลับกลับไปตรงนี้เลยแล้วกันนะฮะเห็นบอกว่ามันจะมีช่วงหนึ่งจิตดีวันนี้เจ้าหน้าที่บาดเจ็บ
อืม
ระหว่างที่ขึ้นไปพร้อมกับทีมข่าว
ใช่ค่ะ
ชุดลาดตระเวนวันนี้เนี่ยนะครับเป็นหน่วยปฏิบัติการพิเศษ ซึ่งเอาล่ะเขาขอสงวนไม่ให้ต้องบอกหน่วยของเขา
ค่ะ
ไม่เป็นไร
เดินลงมาจากเทือกเขาบรรทัดนะครับ
ขอตัดภาพมาตอนที่เจ้าหน้าที่เลยฮะ
เพราะฉะนั้นวันนี้
เข้ามาถึงตรงจุดก่อนที่จะเจอรอยเท้า
และในขณะนี้ครับ
เกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวลองดูเนี่ยนะฮะเห็นบอกว่าขณะที่กำลังข้ามน้ำตกท่าช้างซึ่งมันมีความลาดชันและก้อนหินลื่น
ทีมข่าว
ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ก็ลื่นล้มอีกเหมือนกันนี่ช่วงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทางข้ามของน้ำตกท่าช้างครับซึ่งมีความ ลาดชันและก็ตอนนี้ก้อนหินลื่นด้วยครับ ทหารตำรวจขออภัยครับตำรวจหลายนาย ที่เป็นทั้งหน่วยสวาทหน่วยปฏิบัติการพิเศษครับ ต้องหาทางข้ามไปยัง ทางเข้าขึ้นสู่เทือกเขาบรรทัด นี่คือวิธีการทำงานครับนี่ครับโอ้โหกระโดดข้ามน้ำตกกันแบบนี้เลยทีเดียวครับนี่ครับ พี่กบดูครับทักษะของแต่ละนาย นี่ครับเดินอย่างนี้ก็ได้ครับผู้ชมครับเดี๋ยวทีมข่าวของเรา หลีกทางให้พี่ๆตำรวจหน่วยสวาทหน่วยปฏิบัติการพิเศษได้ข้ามไปง่ายๆครับอุ้ยระวังครับระวังครับอุ้ย มาดูครับพี่กบถอยหนึ่งฮะให้พี่ๆเขาทำงานนิดนึง โอ้นี่ครับ น้ำค่อนข้างไหลแรงครับคุณผู้ชมครับเจ้าหน้าที่ทำงานลำบาก เราจะข้ามไปก่อนก็กระไรอยู่ครับดูสิครับ ก็เรียกว่า เป็นปฏิบัติการที่ ทำงานอย่างยากลำบากครับอย่างที่ทราบกันครับว่าวันนี้ตั้งแต่เช้ามืดที่ผ่านมาฝนตกลงมาอย่างหนัก ทำให้ กำลังพลหลายชุดครับต้องมีการ ถอยมาตั้งอยู่ในที่ตั้ง บางคนก็หลบฝนอยู่ในขนำ ก็ออกมาตั้งเพิงพักอยู่ใกล้กับบริเวณพื้นที่ของชาวบ้านนะครับ นี่ครับจะได้เห็นการทำงาน
ผู้ชมครับอย่างที่น้องจักรเพชรรายงานจะมีบางช่วงที่เห็นเมื่อกี้กระแทกลงไปกับโขดหิน
อืม
เห็นบอกว่าวันนี้หน่วยสวาทชุดไล่ล่าก็บาดเจ็บนะฮะ
ค่ะ
ดูนะฮะอ้าวลองฟังเสียงตอนที่น้องจักรเพชรเองเขาติดตามชุดไล่ล่าไปหน่อยฮะ นี่เข้าใจว่าไม่น่าจะเอายาขึ้นไปด้วย
อืม
คุณผู้ชมและอันหนึ่งที่ระวังคืออะไรมาทากที่เขาเตือนถูกไหม
ค่ะ
เนี่ยอันนี้คือตำรวจของพวกเราที่เขาเสียสละขึ้นไปข้างบน
อืม
ถามบอกว่าพี่บาดเจ็บกันขนาดนี้แล้วหยุดได้ไหมเฮ้ยพวกเรากลับไม่ได้นะฮะ เห็นบอกว่าถัดมาเจ้าหน้าที่เองเนี่ยคุณผู้ชมฮะ หลังจากพ้นน้ำตกแล้วก็บาดเจ็บเสียเลือด นี่ใช่ไหม
ค่ะ
ต้องลุยต่อ โดยเบื้องต้นเนี่ยทางเจ้าหน้าที่เองเนี่ยก็ต้องเดินบนเขาเรียกอะไรไต่เขาขึ้นไปอีกคุณผู้ชมฮะ อย่างที่บอกคือเพื่อที่จะให้บรรลุเป้าหมาย ก็คือไปดูจุดที่มันคิดว่าเจอรอยเท้าจากที่เมื่อวานนี้ชุดด้านบนแจ้งลงมา จะเห็นว่าการที่เข้าไปเนี่ย คุณผู้ชมไอ้ภาพนี้ยังไม่เท่าไหร่มันจะมีภาพที่แบบต้องเข้าป่าดิบชื้นน่ะ
อืม
อันนี้แบบยังมีจุดโล่ง มันจะมีจุดที่ต้องแบบแหวกต้นไม้เลย
ค่ะ
เดี๋ยวลองดูหน่อยนะฮะ เพราะว่ามันจะมีบางโซนเนี่ยที่เขาคาดว่ามันเหมือนกับจะเป็นจุดที่คาดว่าน่าจะมีรอยเท้าแต่บางส่วนเนี่ยวันนี้เสียดายจริงคือเห็นบอกว่ามันชะล้างไปแล้ว
ค่ะ
เนื่องจากฝนมันตกถูกไหมฮะ
ใช่
ถ้าเราขึ้นภาพนิ่งเมื่อสักครู่นี้คู่ขนานกันขึ้นมาด้วย คือวันนี้เอาจริงคือขึ้นไปเนี่ยเขาไม่ได้ไปดูแค่รอยเท้าที่มันย่ำดินหรอกแต่เขากำลังจะประเมินว่าจริงๆแล้วเสี่ยแป้งถ้ามันมาที่นี่จริงๆเนี่ยคุณผู้ชมฮะในเส้นทางของพัทลุงเนี่ยมันจะไปทางไหนต่อภาพนิ่งรอยเท้าที่คุณผู้ชมเห็นวันนี้มันถูกชะ และนี่คือตอนที่กำลังลุยเข้าไปในป่า เนี่ยฮะ เมื่อกี้บาดเจ็บนะแต่ต้องเดินอย่างนี้ต่อนะฮะ
ใช่
นี่ครับ